นี่เป็นจังหวะที่นาโปลีครับได้แชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับแฟนบอลกรูลงมาในสนามครับตีกันยับเลยนะฉลองแชมป์ไม่พอครับตีกันด้วยใช้เข็มขัดฟาดกันไปฟาดกันมานั่นแหละครับดูภาพตามจังหวะนี้เลยนะ หนักเข้าไปอีกนะครับฉลองไม่พอโอ้โหหนักจัด เมื่อคืนนี้ครับแฟนบอลตีกันยับเลยหลังจากสิ้นเสียงนกหวีดนะครับที่นาโปลีได้แชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีในฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยครับหลังจบเกมเมื่อคืนนี้ครับแฟนบอลลงมาในสนามแล้วก็ตีกันจนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องลงมาควบคุมสถานการณ์ครับหลังจากที่นาโปลีคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีเรียบร้อยแล้วนะ เกมที่ดาเซียอารีนาครับจบลงด้วยการเสมอกัน1-1โดยที่ทางอูดิเนเซ่ครับได้ประตูจากซันดี้รอเฟชในครึ่งแรกแต่วิกเตอร์โอซิมเฮนมาตีเสมอให้นาโปลีในครึ่งหลังนะครับแม้จะได้แค่แต้มเดียวแต่ก็เพียงพอกับการที่นาโปลีได้ฉลองแชมป์ในฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยทันทีที่สิ้นเสียงนกหวีดนะครับแฟนบอลต่างกรูลงมาในสนามครับเพื่อฉลองแชมป์แต่กลับเลยเถิดจนมีการตีกันครับร้อนถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องลงมาเพื่อจัดการให้สถานการณ์สงบลงไป ภาพที่ออกมาคือว่าน่าตกใจมากครับเมื่อมีผู้ชายหลายคนเริ่มใช้เข็มขัดแทนอาวุธในการตีใส่คนอื่นขณะที่ตำรวจเนี่ยต้องใช้กระบองเพื่อหยุดการประทะที่รุนแรงนั้นสำหรับการคว้าแชมป์ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 3 ในประวัติศาสตร์ของนาโปลีครับที่ได้แชมป์ลีกสูงสุดของอิตาลีหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยได้แชมป์มา 2 ครั้งสมัยที่นาโปลียังมีเดียโก้มาราโดน่าครับตำนานผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ สุดยอดจริงๆทำสำเร็จจนได้สำหรับนาโปลีได้แชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีในฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยก็ยินดีด้วยนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผมจัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย